สวัสดี FC ทุกคนนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับ ผมจะมาแนะนำตู้แช่ แต่ละชนิดนะครับ และหลักการเลือกว่า เราจะเลือกแบบไหนไปใช้กับอะไรนะครับผม ทีนี้หลายๆคนอาจสอบถามว่าเนี่ยอยากเปิดร้านใหม่ครับ อยากได้ตู้แช่ มันมีแบบไหนบ้างในตลาดในปัจจุบันนะครับผม ผมขออยากจำแนกอย่างนี้ดีกว่าเนาะคือตู้แช่ในตลาดปัจจุบันนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 แบบ มีแบบแช่เย็นกับแช่แข็งนะครับผม แช่เย็นคืออะไร แช่เย็นก็คือตู้แช่ในอุณหภูมิ ขอคำนิยามว่าในอุณหภูมิที่ไม่ต่ำกว่า0 องศานะครับ ตู้แช่เย็นมีประเภทไหนบ้างนะครับผม แช่เย็นเนี่ยเราต้องแยก 2 กรณีคือ 1 แช่เครื่องดื่ม 2 แช่อาหารนะครับ แช่เครื่องดื่มที่เราเห็น ทั่วๆไป นะครับผมที่เราเห็นหลักๆทั่วๆไปก็คือแบบนี้ครับ ไอตัว 3 ประตู 2 ประตูแบบนี้นะครับผมเราเอาไว้สำหรับแช่เครื่องดื่มที่อยู่ในร้านใช่ไหมครับ แล้ว ไอตัวเนี้ยณปัจจุบันมันมีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์ แล้วเราจะเลือกยังไงล่ะ ลองย้อนไปดู EP ที่ 1 หรือ EP ที่ 2 นะครับที่ผมนำไว้ก็คือ เราจะเลือก แบรนด์ส่วนหนึ่งแหละครับ 2 ก็คือเลือก ตัว วัสดุอุปกรณ์ด้านบนก็คือคอยล์ร้อนคอยล์เย็นนะครับ ตัวคอมเพรสเซอร์ กินกระแสเท่าไหร่ดูจาก nameplate นะครับผม อันนี้ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูลองย้อนไปดูเนาะครับ อันนี้ก็คือแบบที่ 1 ก็คือแบบแช่เครื่องดื่มใช่ไหมครับ ทีนี้แบบแช่อาหาร สำหรับแช่อาหารเนี่ยบางทีเรายังไม่เคยเห็นบางทีมันก็ยังไม่ค่อยมีใช่ไหมครับ หรือตอนนี้อาจจะเยอะแล้ว อย่างในตลาดปกติเมื่อก่อนเนี่ยเราเดินตลาดหมูตลาดไก่ใช่ไหมครับ เราก็จะเห็น แม่ค้าเอาหมูไก่เอาวางบนน้ำแข็ง แล้วก็ตักให้เราใช่ไหมครับ ณ ปัจจุบันโลกเปลี่ยนครับ โลกเปลี่ยนก็คือเวลาเราไปตลาดบางที่ก็คือพยายามรักษาความสะอาดเพิ่มขึ้น แม่ค้าก็มีการปรับตัวครับ โดยใช้ตู้สแตนเลส แบบนี้ครับ แบบข้างหลังผมเนี่ย ตู้แบบนี้คือตู้แช่อาหารสด อย่างพวกหมูสดไก่สด เป็นสแตนเลสทั้งตัว ถามว่ามันดีกว่ายังไง ดีกว่าเพราะมีฝาปิดป้องกันแมลง เข้าไป ไข่นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งความเย็นสม่ำเสมอครับ ตู้แบบนี้สแตนเลสแบบนี้คือ ภายในเนี่ยครับก็จะทำความเย็นจาก คอมเพรสเซอร์ด้านล่างนี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือคอมเพรสเซอร์เห็นไหมครับ คอมเพรสเซอร์ด้านล่าง ทำ อัดน้ำยาขึ้นไปนะครับ ผ่านคอยล์ร้อนวิ่ง ผ่านท่อทองแดง แล้วก็วิ่งผ่าน ความเย็นทั่วทั้งตู้ เพราะฉะนั้นตู้แบบนี้ ความเย็นมันก็จะสม่ำเสมอนะครับผม เหมาะสำหรับตลาดสดนะครับผม โดยที่เราจะได้ไม่ต้องซื้อน้ำแข็งนะครับ คิดง่ายๆว่าน้ำแข็งวันหนึ่งสมมุติว่าถ้าไซส์ขนาดนี้ก็คือไซส์1เมตรกว้าง2เมตรกระบะถ้าเป็นกระบะธรรมดาใช่ไหมครับ ก็ สมมุติว่าน้ำแข็งวันละ100ครับตัวเนี้ยค่าไฟ1เดือน พันนิดๆครับ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าท่านซื้อน้ำแข็งวันละ100 1เดือนก็ 3,000 บาท แต่เราไปซื้อตัวนี้มาค่าไฟเราจ่ายแค่เดือนละประมาณ1,000มันจะคุ้มในระยะยาวและ ทำให้สินค้า สดใหม่เสมอนะครับแล้วก็น่าซื้อเนาะ อันนี้คือแบบสแตนเลสแบบที่1นะครับส่วนใหญ่วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้สแตนเลสเนี่ย จะมีหลายเกรดใช่ไหมครับ ซึ่งสแตนเลสที่ดี ก็คือสแตนเลสเกรด304นะครับผม ถ้าลองไปถามผู้ผลิตได้เลยว่า ตู้แบบเนี้ยเอาสแตนเลส304ราคา มันดีไหมราคาเท่าไหร่นะครับผมซึ่ง มันก็จะมีหลายๆที่อาจจะใช้304อาจจะใช้201ที่มันถูกมาหน่อยนะครับผมแต่สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือ ตู้แบบนี้ด้วยความเป็นระบบท่อใช่ไหมครับ โรงงานผู้ผลิต อาจจะ มีกระบวนการผลิตที่ไม่เหมือนกันครับ แล้วเราจะเลือกยังไงให้ไปดู ไปถามถ้าสมมุติว่าผู้ผลิต เป็นคนผลิตเองนะครับผม ส่วนใหญ่ตู้แบบนี้ ท่อทองแดงที่ใช้ด้านในนะครับ จะไม่มีรอยต่อ หมายความว่าอะไรครับก็คือเวลาขดท่อทองแดง คือขดทั้งหมดเนี่ยครับทั้งตู้เนี่ยมันจะยาวมากๆถามว่าทำไมถึงต้องไม่มีรอยต่อเพราะอะไรเพราะว่า ระบบการผลิตนะครับเมื่อทองแดงมีรอยต่อด้านในใช่ไหมครับ เวลามันเกิดรั่วเกิดอะไรจะทำการซ่อมได้ยาก อย่างเช่นถ้าคุณลูกค้าเคยซื้อมาแล้วนะครับแล้วมันเกิดปัญหารั่วเช่นรั่วด้านในตู้บางทีเอาไปให้ช่างซ่อมซ่อมไม่ได้นะครับ คือต้องแกะออกใหม่ต้องแกะออกมาเชื่อมแล้วก็ยิงโฟมใหม่ซึ่งค่าใช้จ่ายซ่อมมันจะสูงกว่าเพราะฉะนั้น ควรเลือกผู้ผลิตที่เขาใช้เป็นท่อทองแดงเส้นเดียวนะครับตลอดทั้งตัว แล้วก็จุดเชื่อมเนี่ยมันจะมีแค่ขาเข้าคอมเพรสเซอร์แค่นั้นอย่างตัวข้างหลังผมเนี่ยครับอันนี้ก็คือ ผู้ผลิต confirm นะครับรับประกันว่ามันเชื่อมเป็นท่อเส้นเดียวไม่มีการตัดต่อภายในทั้งตัวนะครับ ซึ่งแน่นอนละเวลา ขายออกมาราคาสูงกว่าชาวบ้านไหมสูงกว่าครับแต่ถ้าลูกค้าใช้ในระยะยาว นั่นหมายถึงอะไรครับการซ่อมบำรุงรักษาด้านในตัวเครื่องจะไม่มีเราไม่ต้องรื้อเราจะซ่อมแค่เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์อะไรด้านนอก จบกว่าครับและตู้อย่างเงี้ยครับ รักษาดีๆมีใช้เป็น10 ปีครับ 10 ปีนั่นหมายถึงอะไรครับใช้แค่ 2-3 ปีคืนทุนถูกต้องไหม แล้วก็ปีที่4 5 6 ก็เป็นไงครับกำไรล้วนๆครับ อันนี้ตู้แช่ แบบที่1นะครับผมแบบสแตนเลส และอีกแบบหนึ่งก็คือแบบโมเดิร์น อันนี้ก็คือยังอยู่ที่แช่เย็นอยู่นะ นี่ครับ แบบนี้ครับตู้โค้งทรงโมเดิร์นเราจะเห็นในหลาย ๆ ที่ในช็อปหมูป้าย แบรนด์สีเขียวแบรนด์สีแดง ถ้าคุณเห็นอยู่ในตลาดนะครับ อันเนี้ยตู้โค้งแบบนี้ครับทรงโมเดิร์น น่าเห็นไหมเห็นด้านข้างไหมครับ รุ่นก่อนๆกระจกเป็นมือจับใช่ไหมครับ จับไปจับมาที่จับหลุดครับรุ่นนี้ครับอัปเดตมาแล้วครับนี่ กระจกเป็น ตัวเปิดเป็นนิ้วจิ้มเลื่อนมาเปิดง่ายครับ อันนี้ก็สไตล์เดียวกับเมื่อกี้นะสแตนเลสแต่ว่าตัวเนี้ย จะเป็น คาร์บอนเป็นสีเทานะครับผมแต่ด้านในเป็นสแตนเลสเหมือนกันเห็นไหมครับ ถามว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคุ้มกว่าตัวเมื่อกี้ไหมคุ้มกว่าครับเพราะ ทรงแบบนี้จะมีสต็อกด้านล่างเห็นไหมครับ นี่ไอ้สต็อกด้านล่างเนี่ยเอาไว้แช่แข็งอุณหภูมิ-20นะครับ ถ้าลูกค้าอยากเห็นรีวิวตัวเต็มก็ไปดูใน EP ที่ ประมาณ9หรือ10เนี่ยครับผมทำไว้อยู่เนาะตัวเนี้ย อันนี้ก็จะมีประมาณนี้
ไปแช่
ที่เราแช่ หมูแช่ไก่ขายนะครับ ต่อมาครับพอตู้เย็นเสร็จปุ๊บก็จะไปตู้แช่แข็งตู้แช่แข็งเนี่ย เราก็จะเอาไว้แช่ พวกอาหารทะเลนะครับ-20 องศาขึ้นไปนะครับผมมันก็จะมีทั้งแบบฝาทึบ ฝาใสนะครับผม ฝาทึบ เป็นแบบไหน เดี๋ยวไปดูครับ นี่นะครับตู้แบบฝาทึบ อุณหภูมิ-20 องศาก็จะมีตั้งแต่ตู้แช่เบียร์วุ้นแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็อันนี้คือตู้แบบสต็อกอาหารสด หรืออาหารแช่แข็งนะครับยาวอยู่2 เมตร 50กว้างอยู่เมตรหนึ่งนะครับ
ตัวนี้
ปึ๊บเปิดขึ้นมา นะครับด้านในกว้างขวางนะครับตัวนี้เก็บได้อยู่ประมาณ 800-900 โลนะครับผม แบบนี้เหมาะ กับอะไรนะครับเหมาะกับเอาไว้หลังร้านนะครับ หลังร้านที่เราต้องเก็บวัตถุดิบหลังร้านที่เราต้องเก็บสต็อกนะครับเพื่อเอาไปเติมขายหน้าร้าน ตู้แบบนี้ครับ control ก็จะเป็นแบบ หมุนนะครับ ไฟสีเขียวก็คือคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ ไฟแดงก็คือเวลาเราเสียบไฟไฟเข้านะครับผม ข้อดีมันคืออะไรข้อดีมันคือว่าด้วยความที่มันไม่มี ช่องให้แสงลอดเข้าครับการทำความเย็นมันจะดีกว่านะครับผมซึ่งเหมาะกับหลังร้านเป็นอย่างยิ่ง นะครับ อย่างอันนี้ก็เล็กหน่อยครับตอนนี้ กว้างประมาณ75เซนยาวประมาณ2 เมตร 10นะครับตัวนี้เก็บได้ประมาณ 400-500 โลครับ อันเนี้ยสต็อกหลังร้านนะครับ อีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ที่ผมให้ดูก็คือ ตู้เบียร์วุ้นนะครับ อันนี้เบียร์วุ้นก็หลักการเดียวกันครับ แต่ตู้เบียร์วุ้นถามว่าทำยังไงครับ จริงๆ ตู้พวกนี้ก็คือสเปคเดียวกันนะครับผม ก็คือเป็นฝาทึบเหมือนกันแต่ตู้เบียร์วุ้นมันจะต่างกันตรงนี้ครับ อย่างมีลูกค้าเคยถามครับ อันนี้คือ ที่ปรับอุณหภูมิครับตรงนี้ เวลาอุณหภูมิเหมาะกับการทำเบียร์วุ้นคือ-8ถึง-10ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้น การปรับอุณหภูมิให้คอมตัดต่อนั้นสำคัญ ถ้าปรับเป็นมือหมุนอย่างเงี้ยสเกลมันจะใหญ่เราจะไม่รู้เลยว่าอุณหภูมิข้างในมันเท่าไหร่ครับ การทำเบียร์วุ้นมันก็ยากเนาะ ซึ่งณปัจจุบันตู้เบียร์วุ้นก็จะเป็นนี่แหละครับเป็นดิจิตอล แบบนี้มาแล้วเห็นไหมครับ ปรับได้ปรับง่าย แล้วก็ปรับอุณหภูมิที่เราต้องการได้นะครับผม ฝาทึบไปแล้วนะ ต่อไปผมจะพาไปดูฝาใส ตู้ฝาใสเนี่ยครับ อุณหภูมิ-20เหมือนกัน นะครับผม ฝาใสนะครับ อุณหภูมิ-20เหมือนกันแต่ นะครับ ฝามันจะเป็นแบบนี้ครับ ฝาใสแบบนี้ เป็นฝากระจกครับ แล้วถามว่าเอาทำอะไร เราเอาไว้หน้าร้านครับ เพื่อโชว์สินค้า เช่นจำพวก หมูไก่แพ็คแช่แข็งนะครับผม นะครับ แบบนี้เนาะ มีตะกร้าด้านในพร้อมนะครับผม เอาวางหมูไก่แพ็คแช่แข็งโชว์หน้าร้านเพื่อให้ลูกค้าเปิดหยิบได้สะดวกสบายนะครับผม แล้วก็แบบฝาใสเนี่ยครับ ข้อแตกต่างมันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับคือสเกลปรับอุณหภูมิเห็นไหมครับ มีสเกลปรับเหมือนกันเหมือนตู้ฝาทึบเหมือนกันแต่ ตัวเนี้ยรุ่นใหม่ จะมีช่องแสดงอุณหภูมิเป็นดิจิตอลนะครับผม ซึ่งปัญหาลูกค้าเคยซื้อ หลาย ๆ แบรนด์ไปนะครับ ปัญหาคืออะไรครับ ใช้ไปใช้ไปกระจกแตก ถามว่าเฮ้ยปกติ ทำไมกระจกแตก สาเหตุมีอยู่ 2-3 ประการนะครับ ประการแรกก็คือ ลูกค้าเปิดปึ้งปังปึ้งปังอันนี้น้อยใช่ไหมครับ สาเหตุต่อมาคือ อุณหภูมิความต่างของในตู้กับข้างนอกตู้ต่างกันเกินไปเช่น อย่างปกติครับ ตู้เนี้ย ตู้ทุกยี่ห้อครับ เราจะหมุน เห็นตัวหมุนไหมครับ ตัวหมุนตัวเนี้ยครับ หมุนปรับเนี่ย ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ซื้อมาครับ ปรับสุดทุกราย ถามว่าปรับสุดแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ โดยสเปคคอมเพรสเซอร์ส่วนใหญ่ของตู้นี้นะครับ คอมเพรสเซอร์เนี่ยมันสามารถทำอุณหภูมิได้ถึง ฟังดีๆนะครับ ได้ถึง-30ถึง35 องศาเซลเซียส ซึ่งเวลาเราปรับสุดตู้เปล่าครับอุณหภูมิปี๊ดขึ้นไปถึงลบ30ถึง35วันดีคืนดีกระจกระเบิดปั้งถามว่าเกิดจากอะไรครับ เกิดจากอุณหภูมิในตู้ มันสูงกว่าด้านนอกเกินไปเช่น อย่างลูกค้าผมบางคนเนาะซื้อไปแล้ว ปรับสุดตลอดครับอุณหภูมิ35ครับ วันดีคืนดีฝนตกครับ ฝนตกร้านไม่ได้ติดแอร์นะครับผม ทำให้อากาศใน ร้าน มันร้อนขึ้นครับ เมื่ออากาศด้านนอกร้อนและอากาศด้านในเย็นจัดครับ ความดันครับความดันของอากาศครับ ทำให้ดันแผ่นกระจกครับกระจกระเบิดปั้งครับ เอ้า แล้วถามว่า มันไม่มีกระจกกันระเบิดแล้วครับ ถามว่าด้วยเลยราคาระดับนี้นะครับ กระจกที่ใส่มาเป็นกระจก safety ส่วนหนึ่งแต่ มันก็ยังระเบิดได้ แล้วถามว่าจะแก้ยังไง การแก้ก็คือ ลูกค้าซื้อไปต้องปรับอุณหภูมิก่อนนะครับลองปรับดูก่อนตู้เปล่าให้อุณหภูมิไม่ต่ำกว่าลบ20พออุณหภูมิลบ20เนี่ยลอง test run เครื่องไปก่อนเราไม่จำเป็นต้องปรับสุดนะครับ ปรับลบ20แล้วก็สังเกตดูวันฝนตกนะครับผม ว่า ตู้เราเนี่ยมันขึ้นมันลงอุณหภูมิไปเท่าไหร่ถ้าลบ20นิดๆอันเนี้ย ยังไงก็ไม่ระเบิดครับ บางทีเนี่ย ลูกค้า อัดของเต็มแน่นครับเต็มเลยครับ ยัดเข้าไปครับ การใส่ของที่เยอะเกินไป ทำให้ตู้ เย็นช้านะครับผมซึ่งแบบเนี้ยเห็นไหมครับมันจะมีตะกร้าด้านในแล้วก็จะมีพื้นที่ว่างด้านล่าง ถามว่าเราจำเป็นต้องอัดข้างล่างเต็มไหมถ้าลูกค้าอัดข้างล่างแบบเต็มแบบไม่มีพื้นที่เลยนะครับ ด้านบนไม่เย็นนะครับบอกไว้ก่อนนะ ทุกยี่ห้อครับเหมือนกันครับเพราะฉะนั้น อย่างที่บอกถ้าเราอยากเก็บตู้เมื่อกี้ที่ผมรีวิวไปไอตัวตู้ฝาทึบอันนั้นอะเก็บสต็อกได้ไอเนี้ย โชว์หน้าร้านจบกว่าครับ ตัวนี้อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ แบรนด์นี้ครับ SCK Snow ตัวนี้ร้านเราก็มีขายเนาะ ตัวนี้จะเป็นดิจิตอลแบบปรับและจะไม่ใช่แบบมือหมุนนะครับตัวนี้ เป็นแบบปรับแบบเซ็ต นั่นหมายความว่าอุณหภูมิเกินมันก็ตัด จะสะดวกกว่าตัวเมื่อกี้ตัวนี้นะครับ ราคาก็ต่างกันนิดหน่อยแต่ถ้าให้ผมแนะนำ เวลาคุณจะเลือกดูตู้-20ครับคุณดูแบบนี้ครับ เอาที่มันมีอุณหภูมิปรับดิจิตอล เพราะอะไรครับเพราะว่ายังไงตู้ฝาตู้คุณก็ไม่ระเบิดเพราะคุณปรับแค่-20พอถึงอุณหภูมิปุ๊บคอมเพรสเซอร์ตัด เสร็จปุ๊บ เมื่อคอมเพรสเซอร์มีการตัดได้พัก มันก็จะทำให้ประหยัดไฟถูกต้องไหมครับ คอมเพรสเซอร์เดินน้อยตัดต่อบ่อย ต่อวันนะครับ ถ้าตัดต่อบ่อยนี่คือหมายถึง ขึ้นลงขึ้นลงบ่อยๆนะครับ มันก็จะทำให้แบบมันมีระยะห่างให้คอมได้พัก มันก็จะประหยัดไฟครับ สำหรับตัวนี้ครับ อันนี้คือแบรนด์ตลาดนะ เห็นไหม เป็นมือหมุนอยู่เลย นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เลือก ดูครับ ณ ปัจจุบันเทคโนโลยีการ ผลิตตู้การอะไรต่างๆ มีให้เลือกนะครับผม สำหรับวันนี้ครับ คลิปนี้ รู้แล้วเนาะว่าตู้แช่มีอะไรแบบไหนบ้าง เลือกแบบไหนให้มันคุ้มนะครับ สำหรับลูกค้าที่อยากเลือก เอาไปทำอะไรแจ้งก่อนเนาะ อยากเลือกแบบไหนแจ้งมาครับ ผมมีแนะนำให้ทุกรุ่น สำหรับคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับสำหรับทุกคน ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ EP นี้เนาะ อันไหนไม่เข้าใจ อันไหนสงสัย พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับผม เบอร์ติดต่อก็เบอร์เดิมเนาะ บอกทุกคลิปเลย 0630936955 0931534343 นะครับผม หรือ Facebook ก็ ห้างหุ้นส่วนจำกัดนครพิงค์คูลิ่งเนาะ เพราะฉะนั้น เลือกให้ถูกครับ เลือกให้ดีแล้วเราจะมี กำไรในระยะยาวนะครับผม สำคัญเลยนะครับ ก็คือเลือกผู้ผลิตที่เชื่อถือได้ เลือกผู้นำเข้าที่มีการ service เรียกแล้วซ่อม จบ ซึ่งตู้ใหม่จริง ๆ มันไม่ควรต้องซ่อมถูกต้องไหม ถ้าเราไปซื้อตู้ใหม่แล้ว ซื้อมาสัก2-3วันมีปัญหาสำหรับผมนะ พี่แจ้งผมเลย ถ้าซื้อที่ผม ยินดีเปลี่ยนตู้ใหม่ให้ทันทีครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอก เลือกก่อนเลือกให้คุ้ม เลือกให้ดี ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยครับ ขอบคุณครับ